ฮัลโหล สวัสดีค่ะพบกับช่อง AEMMY Channel นะคะทุกคนค่ะ วันนี้ก็ เราก็จะมาไขข้อสงสัยสำหรับคนที่สงสัยว่าเอมมี่นะคะจัดฟันแฟชั่นจริง ๆ หรือเปล่านะคะกับข่าวที่หลายๆคนสงสัยแล้วก็คอมเมนต์มานะคะ ว่าน้องเอมจัดฟันที่ไหน จัดฟันกี่บาทจัดมากี่ปีแล้วนะคะ แล้วก็ผลเป็นยังไงนะคะแล้วก็ จัดฟันแฟชั่นจริง ๆ หรือบอนะคะ วันนี้ก็มีคำตอบนะคะให้ทุกท่านนะคะ ที่สงสัยว่าน้องเอมมี่จัดฟันแฟชั่นหรือบอนะคะ เพราะว่าวันนี้นะคะเราก็ได้นัดมาปรึกษาย้ายเคสกับคุณหมอนะคะ ที่อารีนาคลินิกนั่นเองนะคะทุกคนค่ะ แต่ก่อนนี้คือน้องเอมจัดอยู่อีกคลินิกหนึ่งก็อยู่ในอยู่ในเริงนกทาเหมือนกัน แต่ว่าก็คือแบบว่าคลินิกนั้นก็แบบว่ามันก็โอเคอยู่นะคะ แต่ว่าคนมันเยอะแล้วก็มันคิวยาวนะคะอ่าเราจะไม่พาดพิงถึงชื่อคลินิกเนาะแล้ว <laughs> ให้ทุกคนไปเบิ่งเองเพราะว่าน้องเอ็มเคยถ่ายคลิปลงไปแล้วว่าอ่าไปไปเปลี่ยนยางฟันนะคะโอเคทุกท่านค่ะวันนี้เขากะว่าปรึกษาย้ายเคสกับคุณหมอนะคะ อยู่อารีนาคลินิกนะคะทุกคนค่ะตอนนี้ก็คืออ่าเอ็มก็ได้กรอกประวัติอะไรเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็จะไปนั่งรอข้างในแต่ว่าคืออ่า อาจจะไม่ได้ถ่ายตอนที่เข้าพบคุณหมอให้ดูนะคะ แต่ว่ากะสิถ่ายให้เบิ่งว่าภายในคลินิกเป็นจังไดแล้วก็ระหว่างรอมีอะไรให้ดูบ้างนะคะโอเคค่ะไปดูข้างในคลินิกกันเลยนะคะค่ะ ตอนนี้ก็อยู่ที่บริเวณหน้าคลินิกนะคะก่อนที่จะเข้าไปในคลินิก เราก็ต้องมีการนะคะถอดรองเท้านี่ปกตินี่เกิดมันเปลี่ยนนะพี่น้องค่ะซึ่งเองก็ใส่ไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็จะมีเจลล้างมือนะคะทุกคนเพื่อป้องกันโควิด แล้วก็อย่างหนึ่งคือเราก็ใส่หน้ากากอนามัยมานะคะ แต่ว่าเราก็ต้องถอดถุงมือก่อน เพื่อล้างนะคะ เพื่อแบบว่าเออ ป้องกันนะคะ เพราะว่าคือเขากับบ่ฮู้ดอกว่าเขาเป็นบอแล้วก็เราไม่รู้ว่าใครเป็นหรือไม่เป็นบ้างนะคะโอเคล้างเสร็จแล้วเราก็จะใส่ไปเหมือนเดิมเพราะว่าหนาวมากตอนนี้คือเรื่องรองเท้าอุณหภูมิแบบหนาวแห้งนะทุกคนค่ะตอนนี้คือแบบ <gasps> โอ้ my god คิดว่าแบบจะช็อกแห้งนะคะเราก็ได้ <laughs> ซื้อหมวกค่ะ ซื้อหมวกใหม่แล้วก็ใส่เลยนะคะ เราก็จะมาดูบรรยากาศข้างในคลินิกนะคะ นี่คลินิกก็จะมี Wi-Fi ด้วยนะคะ มี Wi-Fi ให้ระหว่างที่นั่งรอนะคะ นี่ก็จะมีโต๊ะนั่งรอแล้วก็จะมีโซฟาอุ้ยมีด้วยเหรอ อืม ขวดละห้าร้อยบาทหรือเปล่า ห้าร้อยหรือเปล่า อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าเออของให้ว่าท่านหรือเปล่าเนาะ สำหรับลูกค้าคลินิกเนาะก็จะหรือเปล่าเราก็จะไปนั่งรอตรงนู้นนะคะ ก็จะมีทีวีให้ดูด้วยนะคะทุกคนค่ะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปแบบเรียล เรียลลิตี้มากนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบโบรชัวร์นะคะ จัดฟันครั้งแรกเริ่มต้นเนี่ยเท่าไหร่นะคะ ตอนนี้คือทางคลินิกก็มีโปรโมชั่นนะคะ คลินิกทันตกรรมอารีนาในราคาเปิดทุกวันจะเปิดทุกวันจัดฟันทำฟันครบทุกอย่างอ๋อ ตอนนี้ก็คือมีมีโปรโมชั่น โปรโมชั่นติดเครื่องมือครั้งแรก สองพันห้าร้อย บาท สองเดือน ก็คือน่าจะเริ่มต้นหาขั้นอะไร แต่ว่าแบ่งจ่ายสองเดือนเนาะ ใช่ปะ แบ่งจ่าย แต่ว่ารายเดือนก็คือเดือนละ หนึ่งพัน บาทนะคะทุกคนค่ะ จองคิววันนี้รับส่วนลด ค่าพิมพ์ปาก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี้ แสดงว่าเราย้ายเคสเราก็น่าจะได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี้ด้วยนะคะทุกคนค่ะ แล้วก็จะมีตารางต่างๆนะคะ อันนี้ก็จะมีขั้นตอนขั้นตอนการเข้ารับการรักษานะคะอันนี้ต่างๆเนาะทุกคนค่ะ ก็จะมีประมาณนี้นะคะทุกคน เราก็ได้ทำการซักประวัติอะไรเรียบร้อยแล้ว เด็กทำการเขียนประวัติคร่าวๆให้คุณพี่เจ้าหน้าที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่าคือข้างในอ่าตอนที่คุณหมอรักษานะคะ เราก็ไม่สามารถถ่ายทำได้เพราะว่ามันเป็นกระบวนการทางการแพทย์ทุกคนค่ะ เราไม่สามารถถ่ายได้จริงๆนะคะทุกคน นี่จะบอกเลยจัดฟันของแท้นะคะทุกคน ไม่ได้ <laughs> ไม่ได้จัดแฟชั่นนะคะ ไม่ได้จัดหาหน่อยดิทุกคนค่ะ เห็นว่าหน้าตาบริสวยสดงามปานนั้นก็จัดของแท้เด้อ โอเค เดี๋ยวเราก็จะให้ดูแค่นี้ก่อนนะคะ แล้วก็กลับบ้านไปนะคะ จังสีไทยเบอร์อีกที่นึงว่าอ่าคุณหมอว่าจังใดนะคะ ในการย้ายเคสในครั้งนี้ว่าต้องไปทำอะไรเพิ่มบ้าง แล้วก็ต้องเตรียมตัวอะไรต้องคุณหมอนัดวันไหนอีกล่ะกะ เป็นอย่างคือต้องย้ายจากคลินิกนั่นมาคลินิกนี้นะคะ เดี๋ยวก็จะไปพูดถึงเรื่องว่าทำไมต้องย้ายนะคะ เหตุผลต่างๆนะคะ ที่ต้องย้ายนะคะทุกคนค่ะ มันก็มีมันก็มีหลายเหตุการณ์ด้วยกัน เดี๋ยวจะไปพูดในที่บ้านให้ฟังนะคะ แต่ว่าตอนนี้คือคลินิกคือสะอาดมากเท่าที่ทุกคนเห็นนะคะ แล้วก็มีเครื่องอำนวยความสะดวกให้ดูด้วยนะคะ นี่โทรทัศน์นะคะ ทุกคนค่ะ มีโทรทัศน์ให้เบิ่งพร้อมนะคะ แล้วก็มีแบบพวกโอวัลตินกาแฟ แล้วก็ขนมคุกกี้ขนมปังสินะคอยบริการด้วยนะคะ แล้วก็มี ไวไฟ ด้วยนะคะ คลินิกก็รวมๆก็คือดีนะคะ โอเคค่ะ เราเองก็ได้ตัดสินใจมาทำที่นี่นะคะ เพราะว่าก็เป็นคลินิกเดียวกันกับที่น้องกิฟต์น้องตาต้า และก็น้องการมาทำที่นี่นะคะ แล้วก็พี่แสงดาวเนาะ เพิ่นก็ว่าเฮ็ดที่นี่ก็เลยว่า อื้อ ถ้าสั่นก็ย้ายมาหาหมู่ดีกว่า มันจังว่าเออเวลามาเปลี่ยนมาหยังจังสิได้มีหมู่มาจังซี้นะนะคะเนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราก็ไปเจอกันที่บ้านเลยนะคะ โอ้ย โอเคค่ะทุกท่านค่ะ ตอนนี้เราก็ถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากที่กลับจากคลินิกแล้วก็ได้ปรึกษาคุณหมอและก็คุณหมอได้ชี้แนะแนวทางและก็อ่าได้ปฏิบัติตามขั้นตอนแรกที่คุณหมอได้วางแผนไว้นะคะ ในการจัดฟันในครั้งใหม่ของน้องเอมนะคะ เป็นจัดฟันเป็นการจัดฟันรอบที่สองนะคะ ซึ่ง อ่าวันนี้ก็คุณหมอก็ได้ทำการนะคะ ถอดเครื่องมือของคลินิกเก่านะคะ เดี๋ยวขอจัดทรงผมก่อน <laughs> ขอจัดทรงผมก่อนนะคะ มันปกตานะคะ เออโอเค นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็ได้ถอดเครื่องมือเป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่ <laughs> หลายๆคนอาจจะมองว่าเออฟันมันก็ไม่ได้เป็นอะไรทำไมถึงไปจัดนะคะ แต่ว่าคืออันที่จริงอะตอนแรกนะฟันฟันล่างน้องเอมนะมันมีปัญหาตอนนี้ก็ยังมีปัญหาอยู่นะคะ ตอนที่จัดกับคลินิกแรกนะคะกะยังรู้สึกว่ามันบ่ดีขึ้นนะคะ เพราะว่าอ่าถ้าใครที่ติดตามหนูตั้งแต่แรก ๆนะคะ ตอนที่หนูยังไม่ได้จัดฟัน ตอนนั้นหนูจัดได้ยังวะตอนตอนที่เขามาวงใหม่ๆหนูจัดแล้วบอกเฮ้อ เอ่อน่าจะจัดแล้วนะคะ เพราะว่าตอนที่เขามาวงใหม่หนูจัดแล้ว แต่ว่ามันจะมีรูปนะคะ รูปสมัยก่อนตอนสมัยเรียนที่น้องเอมเรียนอยู่ปวชนะคะ ตอนที่ยังไม่จัดก็คือจะสังเกตเห็นได้ว่า ฟันบนนะคะ ฟันบนของหนูนะคะ มันปกติมากนะคะ มันไม่ได้เป็นอหย่างเลย แต่ว่ามันจะมีปัญหาแค่ฟันข้างล่างนะคะนี่มันจะมีแค่ตรงนี้นี่นะคะ ประมาณนี้เนาะน้องเอมก็เลยได้ตัดสินใจเฮ็ดในเทือแรกไปนะคะ แล้วก็ทำมาได้ประมาณหนึ่งปีหนึ่งปีหนึ่งปีกับอีกห้าหกเดือนนะคะหนึ่งปีประมาณอีกสี่ห้าหกเดือนนะคะ ประมาณนี้เนาะน้องเอมก็รู้สึกว่า เอ้ย เป็นอย่างมันคือแบบคือน่าแล้วแท้ทั้งทั้งที่ฟันเรามันไม่ได้มีปัญหาแบบปัญหาเหมือนเคสอื่นนะคะ คือฟันเฮามันแค่มีปัญหาข้างล่างอย่างเดียว แล้วข้างบนมันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรมากนะคะ เออ เป็นอย่างมันคือแล้วซาแถงสินะก็เลยรู้สึกสงสัยนะคะ แล้วก็เฮากะรู้สึกว่าเออ เราก็ไปหาหมอทุกเดือนอยู่นะทำไมการเปลี่ยนแปลงฟันมันไม่ค่อยแบบ เออ มันไม่ค่อยแบบ มันบ่ค่อยไปในแนวทางที่ดีอะประมาณนี้นะคะเนี่ยไปในแนวทางที่ดีก็คือ เราก็ไปหาหมอตรงตามนัดทุกอันนี้ทุกอาทิตย์นะคะ เพราะว่าทุกเดือนไม่ล่ะทุกเดือน เพราะว่าหมอจะให้ไปหาทุกเดือนนะคะ ซึ่งคลินิกเก่าที่น้องเอ็มไปเฮ็ดก็คือว่ายังไงก็คือว่าอ่ะเป็นอย่างเหตุผลอ่ะ จะพูดถึงเหตุผลให้ฟังก่อนทำไมถึงได้ไปจัดคลินิกแรกตั้งแต่แรกทำไมถึงไม่มาจัดคลินิกนี้นะคะ เป็นอย่างคือว่ามาจัดอารีนาตั้งแต่เริ่มแรกนะคะ ก็ด้วยที่แบบว่า อ่ะ เอาตามตรงคือมันราคาถูกนะคะ ทุกคนค่ะแมนบอมันราคาถูกนะคะ ทุกคน มันราคาถูกจังใดหนึ่งติดเครื่องมือครั้งแรก สองพัน บาท เดือนที่สอง สองพัน บาทก็สามารถติดเครื่องมือครั้งแรก สี่พัน แต่ว่าแบ่งจ่ายสองงวดได้นะคะ แล้วก็อ่าไปหาหมอเดือนละห้าร้อยบาททุกคนค่ะนี่เห็นบอมันถืกบอกการจัดฟันนะคะไปหาหมอครั้งไปหาหมอเดือนละห้าร้อยบาทนี่คือหนูเพิ่งเคยเห็นคลินิกเก่าหนูนี่คลินิกแรกนะคะ ที่เคยเห็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ไปจัดครั้งแรกก็หนูก็ไม่ได้มีการขูดหินปูนหมอก็คือบอกให้ถอนนั่นนู่นนี่เลยแต่ว่าบ่ได้ขูดหินปูนให้หนูนะคะ แล้วก็ถอนถอนถอนแล้วก็จัดแล้วก็ดึงดึงดึงมาเรื่อยๆนะคะนั่นก็ราคาก็เป็นจุดเริ่มต้นของการเลือกคลินิกจัดฟันนะคะก็เลือกที่ราคานะคะผลที่ตามมาก็คือต้องได้ย้ายคลินิกนะคะทุกคนครับนี่แหละก็จะมาเป็นอุทาหรณ์นะคะเป็นอุทาหรณ์ และก็เป็นตัวอย่างให้น้องๆนะคะที่ใครที่กำลังดูคลิปนี้อยู่แล้วก็ อยากจัดฟันนะคะแนะนำว่าให้หาข้อมูลมากๆแล้วก็ปรึกษาผู้ปกครองปรึกษาคนที่เขามีประสบการณ์นะคะปรึกษาคนที่เขาเคยจัดและจัดเสร็จแล้วนะคะว่าคลินิกใดดีคลินิกใดบริการดีนะคะซึ่งน้องเอมเลือกมาทำคลินิกนี้นะคะก็ด้วยปัญหาที่ว่านั่นแหละค่ะก็คือจัดมาปีกว่าละฟันมันบอฟันมันบ่ได้มีการอ่าเคลื่อนที่ไปในทางที่ดีแล้วก็ฟันตรงนี้ก็คือล้มไปด้วยนะคะเนี่ย ฟันซี่นี้ก็คือล้มเข้าไปข้างในนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ มันแบบว่ามันไม่มีความเคลื่อนไหวนะคะมันมันไม่มีความเคลื่อนไหวแบบว่าไปในทางที่จะเสร็จนะคะเพราะว่าฟันหนูมันกับบริมีปัญหาอย่างมากๆอย่างที่หนูบอกนะคะ ก็มันก็เหมือนแบบว่าเราดึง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 ไปเรื่อยๆนะคะดึงไปเรื่อยๆแบบบ่มีจุดหมายปลายทางว่าจะแล้วนะคะซึ่งอ่ามูมูหนูนะคะเคยจัดอยู่คลินิกนั้นประมาณแปดปีนะคะยังไม่เสร็จเลย <laughs> ซึ่งหนูก็เลยตัดสินใจว่าเออถ้างั้นก็เราเรายอมจ่ายแพงดีกว่าเราเอาความแบบว่าเอาความปลอดภัยเอาความแน่นอนนะคะก็เลยเลือกย้ายมาจัดคลินิกใหม่นี้นะคะซึ่งคลินิกใหม่นี้ก็คืออ่า คนกะให้ความยอมรับหลายเพราะว่าคุณหมอก็คือเวลาไปหาหมอหมอจะมีการนัดทุกอาทิตย์ทุกอาทิตย์ว่าสมมติว่าทุกครั้งบ่แม่นทุกอาทิตย์ทุกครั้งที่เราไปหาหมอสมมติว่าเดือนนี้เราไปหาหมอหมอว่า จะนัดวันนี้วันนี้อันหมอก็สิบอกตลอดเลยว่าอาทิตย์หน้าเดี๋ยวจะดึงนะเดี๋ยวเดือนหน้าจะหมอจะนัดมาติดเครื่องมือนะหมอจะนัดมาทำการถอนนะหรือว่ามีปัญหาหมองใดหมอก็สิแจ้งแล้วก็นัดนัดนัดตลอดแต่ว่าคลินิกเดิมของหนูก็คือตามใจลูกค้านะคะตามใจลูกค้าจะเป็นคลินิกเก่าเนาะแต่ว่าคลินิกใหม่นี่ก็คือมีการนัดแนะอย่างเรียบร้อยนะคะทุกคนค่ะกะนั่นแหละข้อดีมันกับมีต่างกันนะคะข้อดีสำหรับอ่าคลินิกเก่าที่หนูไปเฮ็ดกับบ่ว่าบ่ดีเด้ค่ะก็ดีอยู่นะคะหนูก็รู้สึกว่าฟันมันก็มันก็เข้าที่อยู่นะคะในระดับหนึ่งอาถ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ กับประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ มันก็รู้สึกว่าเข้าที่อยู่นะคะ กะแต่ว่ามันกะข้อเสียมันกะมีนะคะสำหรับตัวหนูแต่ว่าอันนี้คือบริแบนจะไม่ได้จะแบนคลินิกใครนะคะแต่ว่าก็คืออ่าพูดเพื่อเป็นแนวทางให้หลายๆคนได้ตัดสินใจนะคะทุกคนค่ะแล้วก็เป็นเพื่อเป็นอุทาหรณ์และก็พูดในแนวความคิดของหนูเองนะคะทุกคนกะขอร้องนะคะไม่ดราม่านะคะเพราะว่าหนูก็ไม่ไม่ได้พาดพิงถึงคลินิกเขานะคะทุกคนค่ะบริคีพาดพิงถึงคลินิกเก่าของหนูนะคะซึ่งก็มีข้อดีนะคะถ้าไปหาหมอน้องเอมคิดว่าถ้าไปหาหมอเดือนละสองครั้งนะคะฟันจะเสร็จไวมากๆเพราะว่าช่วงหลังๆมาน้องเอ็มกลับไปหาหมอเดือนละสองเทื่อนะคะช่วงหลังๆมาประมาณอ่ะจัดได้ประมาณ หกเจ็ด เดือนแล้วก็รู้สึกว่าเออไปหาหมอเทื่อเดียวมันรู้สึกว่ามันมัน มันบ่โอเคอะเราอยากเสร็จไวๆเราอยากให้ฟันเราเสร็จไวๆเราก็ไปหาหมอเดือนละสองครั้งซึ่งค่าใช้จ่ายถ้าเปรียบเทียบนะคะถ้าเปรียบเทียบ ถ้าเปรียบเทียบนะคะ มันก็เท่ากันเลยนะคะ ซึ่งเดือนละห้าร้อยไปหาหมอเดือนละสองเทื่อก็เท่ากับพันหนึ่งแล้วถ้าเราไปจัดคลินิกที่เราไว้วางใจแล้วคิวมันบ่ดน จะต้องบอกเลยปัญหาหลักๆ ที่หนูอยากย้ายคลินิกก็คือ คลินิกเก่าหนูคนเยอะมาก ซึ่งลูกค้า แบบ แตกแตนมากประมาณแสนกว่าเคส ประมาณเกือบแสนเคสอยู่แล้วทุกคน คือคนแน่นคลินิกตลอดหนูเป็นคนที่ไม่ชอบการรอคอยมากๆนะคะ ซึ่งทุกคนก็อาจจะรู้นะคะ เพราะว่าหนูไม่ชอบอะไรที่มันรอคอย เพราะว่าหลายๆคนก็อาจจะบ่มักเพราะว่าเฮากะเสียเงินไปแล้วนะคะ เราก็ต้องชอบความสะดวกสบายและก็ความเอาเอาใจใส่ดูแลของคุณหมอนะคะ เพราะว่าคุณหมอที่คลินิกใหม่หนูนี่ ก็คือเพิ่นนัดเพิ่นอ่า เพิ่นนัดแนะเพิ่นอีหยังนะคะ เพิ่นมีการเพิ่นมีการนัดแล้วก็ไปฮอดแล้วคือเฮาบ่ได้ท่าโดนเพราะว่าคุณหมอจะโทรตามตลอดว่าใกล้จะถึงคิวแล้วนะคะน้องเอมมี่ตอนนี้อยู่ไหนจังซี่นะเออเพิ่นก็สิโทรนำจังซี่นะพี่น้องคะนั่นแหละค่ะ <laughs> ก็ประมาณนี้นะคะ สรุปก็คือ นั่นแหละค่ะเหตุผลเป็นอย่างคือง่ายนะคะ เหตุผลทำไมถึงย้ายแล้วก็ หาต่างๆนานานะคะ ที่บอกไปเนาะกับประมาณนั้นนะคะ <laughs> ขอบคุณทุกการรับชมและก็ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์นะคะทุกคนค่ะกะเอามาฝากนะคะ เอาประสบการณ์ส่วนตัวของหนูมาฝากนะ ผู้ใดที่กำลังคิดอยากจะจัดฟันหรือว่าอยากจะทำศัลยกรรมอะไรต่างๆนะ ขอร้องว่าให้ทุกคนนะคะ อ่าปรึกษาคุณหมอให้ดีๆอีหยังแบบว่าหาข้อมูลให้มากๆนะคะ จะได้ไม่ต้องเกิดการผิดพลาดหรือว่าเกิดการแก้ไขนะคะ เพราะว่ามันจะต้องมีความยุ่งยากและก็เสียค่าใช้จ่ายจำนวนมากนะคะทุกคนค่ะ เพราะฉะนั้นเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ กว่าสีงามกับพี่น้องเอ้ยกับเป็นสีละค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์แล้วก็ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ โอเคค่ะ bye bye นะคะ เจอกันคลิปใหม่ทุกคนก็อย่าลืมดูแลสุขภาพนะคะ ตอนนี้ที่เลิงนกทาประมาณ สิบสาม องศาทุกคนค่ะ แข็งแห้งแบบหนาวจนแข็งทุกคนค่ะ <laughs> โอเคค่ะ bye bye นะคะ ลาแล้วเด้อ มา
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ